เสื้อ I'm Noob Halloween ใส่ไปไหน ก็ไม่มีใครกลัว เพราะเสื้อตัวนี้คุณใส่เองคุณจะกลัวเอง ใส่เองกลัวเองนักเลงพอ เสื้อ I'm Noob Halloween จำหน่ายเฉพาะช่วงฮาโลวีนนี้ หมดสิ้นเดือนแล้วหมดแล้วหมดเลย ซื้อพร้อมเสื้อ I'm Noob ปกติลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ซื้อของแท้ที่ร้านไวท์ออนที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้น ร้านของปลอมต้องถูกกำจัด
ขับขี่ยานพาหนะให้ปลอดภัยในประเทศไทย เรามาฝึกได้ในเกมนี้ อู้บ้านเพื่อน โอ้โห เพื่อนจับ phoenix ได้กี่ตัวเนี่ยทำไม phoenix จับได้หลายตัว คือถ้าเกิดเป็นตัวซ้ำอ๋ออันนี้ตัวหายากสุดใช่ไหมเนี่ย โอ้ whale shark ขโมยได้ไหม <laughs> ขโมยไม่ได้ โอ้ นี่อะไรอีกเนี่ย แมมมอสเหรอ แมมมอสแน่เลย ไอซ์แมมมอสโอ้ นี่คือสัตว์ต่างๆในระดับที่เป็น shy ใช่ไหม อืม นี่ไงแมมมอส นี่คือระดับ shy นะฮะ ระดับ shy อยู่ในป่า นี้อยู่ในป่า อันนี้อยู่ใน ocean อันนี้อยู่ใน tundra แล้วก็มีระดับที่เป็น secret อันนี้ exclusive ไม่ใช่ secret Savanna Ninja แล้วก็เมดูซ่า โอ้ มีเมดูซ่าด้วย ผมมี phoenix อยู่ตัวเดียว คือถ้าเกิดเป็นตัวที่เคยจับแล้วเนี่ย มันจะจับไม่ได้นะ มันขี่ได้อย่างเดียว มันต้องทำยังไงอะซื้อตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีนะ phoenix ในร้านค้าตรงนี้ phoenix ไม่น่าจะมี คือต้องไปจับอะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวซ้ำมันจับไม่ได้นะ หรือว่าจับได้ อ่า เราเปลี่ยน ตอนนี้เราใช้ Dragon Loop อยู่นะฮะ ยังมีคริสตัลกับ prism อันนี้ได้ สองพัน ruby หนึ่งพันสามร้อย Robux ถ้าเราซื้อ ruby ปกติเท่าไหร่ สองพัน ruby พอๆกัน เออ อันนี้โอเคอยู่ อันนี้โอเคอยู่ อ่ะ ซื้ออันนี้มา วันนี้เราจะไปลองจับสัตว์ต่างๆ ที่เรายังไม่เจอนะฮะ โดยเฉพาะสัตว์ที่เป็น shy แล้วก็เป็น exclusive ได้ Orca มาตัวหนึ่ง สุ่มหน่อย ครับ ได้ Shadow Shadow ระดับไหนเนี่ย epic เหรอ เอาไหมคริสตัลโอ้ แล้วก็ Spectro เห็นนะ Spectro หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้ ดีกว่า ดีกว่าคริสตัลเราได้ Burning มา Burning เป็น exclusive power บวกห้าระยะสามสิบสองถ้า Spectro เนี่ย power บวกหกระยะยี่สิบห้าโอ้ power เยอะแต่ว่าระยะใกล้กว่า อันนี้คือระยะไกลมาก power น้อยกว่าหนึ่งโอ้ อันไหนดี ถ้าคริสตัลเนี่ย ระยะยี่สิบหก power ไม่มีเหรอ อันนี้ power เยอะ อันนี้ power บวกสี่ ยิ่ง power เยอะเนี่ย น่าจะยิ่งจับเร็วขึ้น ใช่ไหม แต่นี่คือระยะไกลมากฮะสามสิบสอง อันนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สามสิบสอง คือเวลาถ้าเกิดเรากระโดดแล้วไม่อยู่ในวงเนี่ย มันมีโอกาสจับได้ง่ายกว่าไง อ่ะลอง Spectro ก่อน ระยะใกล้กว่าแต่ว่า power เยอะ เลือกใช้นี่แหละ Phoenix เอาละฮะ ในเวลาออกเดินทางตามจับสัตว์ต่างๆในป่า ดูว่าจะมีใคร spawn มาไหม ปัญหาของ map นี้เรื่องแรกก็คือเรื่อง lag นะฮะ ping เยอะ Ping ยังเยอะไหม ping สี่สิบสามเอ้ยดีขึ้นดีขึ้นครั้งก่อนสองร้อยกว่า เรื่องที่สองคือสัตว์ต่างๆเนี่ยชอบตัดหน้าเรา เรื่องที่สามคือบังคับยาก เวลาจะเลี้ยวนี่คือต้องกะดีๆ ชนแล้วล้มเลยนะฮะ พอล้มปุ๊บคือเริ่มใหม่ตัวที่เราจับไปเนี่ยจะหาย มันจะ reload ใหม่ มาใน ocean มี Orca ที่ได้มาเมื่อกี้ที่ซื้อมา แต่ตอนจับยังจับไม่ได้ Orca มีระยะทางนะฮะระยะทางน่าจะเป็นผลกับการ spawn ตัวหายาก โอ้อย่าเลี้ยวมาสิฉลาม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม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 นี่แค่เริ่มนะ นี่แค่เพิ่งเริ่ม พี่เขาก็ตัดหน้ากันแล้ว ทุนราฮะทุนราโอ้โห อย่าไปอยู่ใกล้เลยอย่าไปอยู่ใกล้เลย อย่าไปอยู่ใกล้ <laughs> สัตว์แต่ละตัวมี skill ไม่เหมือนกันนะฮะ ถ้า phoenix เนี่ยคือเป็นการเออเป็นการเป็นการชุบชีวิตได้หนึ่งครั้ง แล้วก็เคลียร์ทางให้ แต่ถ้าเกิดเป็นสิงโตเนี่ยคือจะกัดตัวที่อยู่ข้างหน้า ได้หนึ่งครั้งแล้วก็รอ cooldown ฉลามก็คล้ายๆกันเสือก็น่าจะคล้ายๆกัน สองพันหกร้อย เมตร สองพันหกร้อย เมตร ก็ยังไม่เจอมาที่สวรรณาครับ วนไปวนมา เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้นี่ อันนี้ ตัวนี้แหละ ตัวนี้ยังไม่มี อ่ะฮะหัวใจหัวใจหัวใจ หัวใจต้องเต็มหัวใจต้องเต็ม หัวใจต้องเต็มโอ้โหเต็มเลย <laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายออกซ้ายครับผมตีออกซ้ายครับเห็นไหมบอกแล้วเหมือนถนนเมืองไทยพี่เขาอยากจะวิ่งตรงไหนพี่เขาวิ่งตามใจตัวเอง เกือบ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  เกือบเกือบ โอ้ เออนั่นไง อือ เออแต่ว่าปิงดีแล้วแบบมันไม่ชนนะ พอตอนปิงไม่ดี เลี้ยวมาไกลเลยโอ้โห พอตอนปิงไม่ดีนี่คือแบบชนเอาชนเอา ไปซ้ายครับไปซ้ายซ้ายลง ซ้ายลงครับ อืมอืม อืมอีกนิดเดียวเร็วเรียบร้อยนาเวล โอเคได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่ง รอดไปรอดไปรอดอ่ะเกือบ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 นะโดนเลย โดนไปหนึ่งโดนจนได้โอ้โห เจ็ดสิบเก้า Robux spawn ที่เดิมไม่เป็นไรได้มาแล้วตัวหนึ่ง spawn ที่เดิม spawn ที่เดิม อืม ช้าๆเนี่ยปลอดภัยสุดแต่ว่าเราเร่ง speed เราถอยเราเบรกไม่ได้นะฮะนอกจากเปลี่ยนตัวอย่างเดียว แล้วเปลี่ยนตัวคือ skill มันก็เปลี่ยนไง speed มันก็เปลี่ยน ทำให้เราจับตัวที่แบบต้องการใช้ speed ดีๆยากขึ้น ดูฮะเต็มเลย โอ้โหยิ่งมาไกลยิ่งแบบ spawn กันเยอะดูครับขับขี่ตัดหน้ากันแบบ บอกแล้วมีแต่นี่บีบไม่ได้เลยนะลงมาต่อยแน่ๆมีต่อยแน่ๆ <laughs> ดูตัดหน้าอีกแล้ว ผมอยากจับไปย่างกินเหลือเกิน แต่พวกที่ตัดหน้าเนี่ย เอ้ยอ๋อ รู้แล้ว เป็นตัวพิเศษครับเป็นสีพิเศษ เป็นสีพิเศษอย่าตัดหน้ามาอย่าตัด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 อย่าตัดมา เป็นสีพิเศษเป็น mutate แน่ๆ เห็นไหมเห็นตัวเมื่อกี้ไหม ตัวเมื่อกี้อยู่ตรงไหนตัวเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นซ้ายมือนู่น บั๊กครับตอนนี้บั๊กกลายเป็นผมโยนเชือกไว้อยู่ โอ้โหแล้วเต็มไปหมด อยู่กันเต็มไปหมด เนี่ยกลายเป็นผมกำลังโยนเชือกอยู่บั๊กบั๊กบั๊ก โอ้โอ้เสียงช้างเสียงช้างเสียงช้างเมื่อกี้น่าจะเป็น เอาละครับผมโดนนะครับ โดนเรียบร้อยครับผมชนเรียบร้อยเสียงช้างเมื่อกี้แมมมอสแน่นอนอ๋อแล้วจะรีบไปไหนเนี่ยฟีนิกซ์ พี่เจอแมมมอสพี่อยากจับแมมมอสก่อน ครับผมชีวิตในการจับสัตว์ต่างๆโอ้ซ้ายมือ อย่าไปไกลสิอย่าไปไกลไปไหน ช้าช้าช้าเมื่อกี้ข้างหลังโอ้ ทำไมมันยากอย่างนี้ ผมไม่เข้าใจเลยแล้วดูครับดูทาง ทางแบบ มีอุปสรรคเยอะขึ้น โอ้ เจ็ดพันห้าร้อย เมตรแสดงว่ายิ่งไกลคือยิ่งยาก แล้วก็ตัวหายากๆ spawn เยอะขึ้นใช่ไหมดูดูตัดหน้าแบบ แปดเลนอะอยู่ซ้ายสุดมาขวาสุดเลย ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรขวางนะแต่แบบอยากตัดดูครับดูโอ้โห โอ้เสียดายเมื่อกี้ Orca เฮ้ยแล้วดูเต่าดูเต่าดูเนี่ยจนได้ อะไรเนี่ยยังไม่ชนเลย น่าจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วมั้ง ใช้วิธีเปลี่ยนเปลี่ยนตัวถ้าเกิดชนเปลี่ยนตัวแบบนี้ โอเคเปลี่ยนไปเลยหัวใจลดไปหนึ่งเออโอเคดีมาก ดีครับดีครับดีครับ นะดูดูตัดหน้า <laughs> เราต้องไปเร็วๆครับข้างหน้า Orca ถึงแม้ว่าเราจะมีแล้วแต่ว่า ไปเร็วกว่านี้ได้ไหม อืม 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 อย่านะเจ้าปู อุ้ย Orca ช้าดีแล้วดีแล้วช้าๆไปช้าๆเลย Orca แล้วจะจะมาตามทำไมเนี่ยโอ้ ตัดมาทำไม passive cooldown อยู่ passive cooldown อยู่อย่าอย่าอย่าพี่อะ พี่อย่าตัดมาสิพี่โอ้ อืม ดูครับดูครับดูการตัดแบบตัด เหนื่อยใจ อืมไปแล้วหนึ่ง cooldown passive อยู่ passive คือ <laughs> แล้วคือเริ่มใหม่คือหายนะครับ ตัวที่เราจับไว้หายนะครับ ไปหาใหม่นะครับ ดูครับดูดูเกมนี่ดูแบบอือหือ อือหือ เหนื่อยใจ แต่ดีที่เราซื้อมาแล้วนะดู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 เพนกวินเพนกวินซิ่งมาก ซ้ายขวาซ้ายขวาคือเป็นอะไรอ่ะเราได้ Orca มาตัวหนึ่งนะฮะก็ถือว่าเป็นที่น่าภาคภูมิใจที่ถึงแม้ว่าจะจับยังไม่ได้แต่ก็ได้ขี่ Orca มานี่แสดงว่ายิ่งไกลคือสัตว์ป่ายิ่งแบบ alert มาก วิ่งตัดซ้ายขวา spawn เยอะ อืมอืมดู อยู่กันเยอะมาก อยู่กันเป็นกระจุก <laughs> เอาอีกแล้วเพนกวิน <laughs> ใครอยากกินเพนกวินทอดบ้าง เนื้อเพนกวินทอดเป็นยังไง อยากรู้ทันทีตอนนี้ดูครับดู คือแบบเหมือนเป็นคนบังคับอะแล้วแกล้ง ไอ้ อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะอย่างเงี้ย ไอ้มาทางนี้หน่อยนะอย่างเงี้ยขอขอตัวที่เป็นระดับชาย นี่ดีนะจับฟีนิกซ์มาได้ตัวหนึ่งมา Orca มาไป อืม โอเคครับผม แล้วซ้ายขวานี่คือวิญญาณเหรอเพื่อนเหรอหรืออะไร ไม่เข้าใจ โอเคไปไปช้าๆนะเออไปช้าๆ slowness skill ของเขาคือ slowness ไปช้าๆได้ไปช้าๆได้โอ้โห ดูทางครับ มันจะไม่ชนได้ยังไงล่ะทางอยู่แค่นี้ โอ้ โอเค เราได้มาดูนึงไปดูที่บ้านดีกว่า <laughs> เก็บมาเอานี้ไป โนเวลไปโนเวล นี่เฮ้ยน่ารักตัวนี้น่ารัก ไงล่ะ นี่น่ารักน่ารักตัวนี้น่ารักอืมนี่ Orca Orca นี่อ่า <laughs> เป็นไง เป็นไงนี่ตัวนี้ นี่คือที่สุด นี่คือตัวหายากสุดของ ocean นะฮะนี่ Orca อยู่ตรงนี้ซึ่งเรายังจับไม่ได้แต่ว่าเราซื้อมาเมื่อกี้ก็ถือว่าจับได้อ่ะโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ